วันนี้พาไปดูบรรยากาศการเปิดเรียนพร้อมกัน 100% ในเขตเทศบาลนครนครศรีธรรมราช ตามที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ.ได้ออกประกาศให้สถานศึกษาทดลองเรียนแบบ On-Site ในสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 เต็มรูปแบบในวันนี้ โดยบรรยากาศตามหน้าโรงเรียนต่างๆในเขตเทศบาลนครนครศรีธรรมราชเป็นไปอย่างคึกคัก มีผู้ปกครองเดินทางมาส่งบุตรหลานหน้าโรงเรียน ทำให้การจราจรในช่วงเช้าค่อนข้างหนาแน่น เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรจากสภ.เมืองนครศรีธรรมราช คอยอำนวยความสะดวกในการสัญจรช่วงเช้าบริเวณหน้าโรงเรียนที่ค่อนข้างคับคั่ง ที่โรงเรียนอนุบาลนครศรีธรรมราช ณ นครอุทิศถนนประตูขาว ตำบลคราง อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งเป็นโรงเรียนระดับประถมขนาดใหญ่ในตัวเมืองนครศรีธรรมราช ก็มีนักเรียนมาเรียนเต็มรูปแบบ โดยมีคุณครูคอยให้การต้อนรับ ซึ่งที่โรงเรียนแห่งนี้มีมาตรการคัดกรองไข้หวัด และอาการเสี่ยงของนักเรียน ครู รวมถึงบุคลากรก่อนเข้าโรงเรียน ทุกคนต้องสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าตลอดเวลา จัดให้มีจุดล้างมือด้วยสบู่ และเจลแอลกอฮอล์อย่างเพียงพอ ตามนโยบายอย่างเคร่งครัด เพื่อไม่ให้เกิดภาวะเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อของโรคโควิด-19